สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็กลับมาพบกับป้าแมงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากๆเลยค่ะ ร้อนกว่าทุกวันเลยค่ะ แล้วก็เห็นพยากรณ์อากาศบอกว่าจะร้อนไปอีก 3-4 วันเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีฝนตกเลยค่ะ มัน ทำให้นาข้าวของป้าแมงน่าเป็นห่วงค่ะ ข้าวดิน แตกระแหงเลยนะคะป้าแมงกลัวข้าวตายจังเลย เดี๋ยวป้าแมงจะพาท่านผู้ชมไปดูนะคะว่า นาข้าวของป้าแมงตอนนี้แห้งยังไงนะคะ ข้าวใบเหลืองหมดแล้วค่ะ เราไปชมกันเลยนะคะ ดูนาข้าวของป้าแมงค่ะ ใบเหลืองเลยค่ะ ดินแตกระแหงนะคะ ฝนไม่ตกลงมาค่ะ ฝนไม่ตกเลยนะคะ ข้าวก็ให้ปุ๋ยไม่ได้ค่ะ ไปดูดินนะคะ ป้าแมงจะพาไปดู ดูสิ ดูดิน ดูดินแตกเลยค่ะ ต้นข้าวนะคะ หญ้าก็จะเกิด ดูดิ ข้าวเหลืองหมดเลยค่ะท่านผู้ชมดูดิเหลืองหมดเลย ปกติต้องเขียวนะคะ ลมพัดนะคะ ดูดินแตกระแหงเลยค่ะท่านผู้ชมดู ต้นข้าวบางต้นก็เริ่มตายแล้วค่ะ ฝนไม่ตกค่ะ ดูดิ เขาอยากแตกกอนะคะ ต้นข้าว แต่ก็ไม่มีน้ำค่ะ แล้วก็ให้ปุ๋ยก็ไม่ได้ดู พื้นดินค่ะท่านผู้ชมดูพื้นดิน ดินแตกระแหงเลย ข้าว ดูตรงนั้นตอนนั้นก็ดูสิ ตรงที่ไม่มีข้าวนั่นนะคะ เห็นไหมคะ เป็นบ่อ ตอนนั้นน้ำท่วมค่ะ น้ำท่วมตอนหว่านข้าวนะคะ เสร็จแล้วข้าวก็ไม่ขึ้น แต่ตอนนี้ ก็ไม่ตกนะคะ ข้าวเหลืองเห็นไหมคะ ข้าวเหลือง รอน้ำค่ะ รอน้ำอย่างเดียวเลยค่ะ ตอนนี้ ให้ปุ๋ยก็ไม่ได้ น่าสงสารข้าวไม่รู้จะทำยังไง จะสูบน้ำจากสระปลายนาขึ้นมา ก็พื้นที่มันกว้างนะคะ น้ำมันก็แพงค่ะ ไม่รู้จะ ตอนแรกก็ว่าจะสูบทีนี้มันไม่ไหวค่ะ น้ำมันแพง แพงมากๆเลยค่ะ ลิตรจะ50 บาทอยู่แล้ว ก็เลยตกลงกันกับลูกบอกรอก่อน รอฝนอย่างเดียว คงยังไม่ตายหรอกมั้งแต่ดินแตกระแหงแล้วค่ะท่านผู้ชม ดู อันนี้ข้าวเจ้านะคะ ข้าวเหนียวอยู่ข้างล่างค่ะ เหมือนกันค่ะ ดินแตกระแหงเหมือนกันค่ะ คลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดู อัปเดตข้าวนะคะ ฝนไม่ตกรอฝนนะคะ ดินแห้งแตกระแหง สูบน้ำก็ไม่ได้ สู้น้ำมันไม่ไหวค่ะท่านผู้ชม โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ